ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี สิงห์เขียวกึ่งศตวรรษ ภาควิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ ท่ามกลางภาวะประชาธิปไตยการกระจายอำนาจในทางการเมืองที่ส่งเสริมการขยายอำนาจสู่การปกครองส่วนท้องถิ่น การปกครองระดับชาติมีความสำคัญ และการปกครองระดับนานาชาติก็ยิ่งมีความสำคัญ เป็นบริบทที่เชื่อมโยงกัน ภาควิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เดิมเป็นเพียงหมวดวิชารัฐศาสตร์ในสาขาสังคมศาสตร์ ต่อมาสาขาสังคมศาสตร์พัฒนาเป็นคณะสังคมศาสตร์ หมวดวิชารัฐศาสตร์จึงเป็นภาควิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ภาควิชารัฐศาสตร์เราเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง ภายในระยะเวลา ห้าสิบ ปี เราสามารถผลิตบัณฑิตและมหาบัณฑิตได้ทั้งสิ้นร่วม หนึ่งหมื่น คน สิงห์เขียวเข้มแข็ง เติบโตและมั่นคงมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนในการที่จะขยายให้องค์ความรู้ของการเมืองการปกครอง มีประโยชน์ต่อประเทศชาติสังคม จรรโลงความยั่งยืน ความผาสุกให้กับสังคมและประเทศชาติ สร้างคุณประโยชน์ให้กับบัณฑิต มหาบัณฑิต สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมอย่างต่อเนื่อง ในปีนี้นะคะ เราครบรอบ ห้าสิบ ปีกึ่งศตวรรษ หรือสิงห์เขียวกึ่งศตวรรษ ดิฉันขออวยพรให้ภาควิชาเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน รักษาเกียรติภูมิแห่งความเป็นราชสีห์แห่งการปกครอง ภาควิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ของเรา พร้อมแล้วค่ะ ที่จะมุ่งสู่ศตวรรษแห่งศาสตร์การปกครอง และการบริหารรัฐที่สร้างสรรค์และจรรโลงความยั่งยืน ห้าสิบ ปี
สิงห์เขียวกึ่งศตวรรษ